น้องนะโม พี่หน่ง เค เอฟ ซี นะครับ พี่ก็อยากจะแสดงความดีกับหนูครับที่หนูได้เป็น Popup นะครับ พี่เชื่อว่ากว่าหนูจะมาถึงจุดจุดนี้ได้หนูก็ต้องผ่านความทุ่มเทหลายๆอย่างกว่าที่หนูจะมาเป็น Popup ได้ พี่ก็อยากจะจะคอยเป็นกำลังใจให้กับนะโมของขวัญชิ้นนี้ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นของขวัญที่ไม่มีค่าราคาอะไรมากมายนะครับ แต่ก็เป็นของขวัญที่พี่ตั้งใจที่จะให้นะโม เพื่อเป็นการคอยสนับสนุนคอย support หนูตลอดไปนะครับสำหรับของขวัญที่พี่ให้แต่ชิ้นมันก็มีความหมายของมันในตัวอยู่แล้ว ซึ่งอยากจะบอกกับนะโมว่าก็อยากให้นะโมตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรักต่อไป ถ้าคนเรามีความตั้งใจในทำสิ่งตัวเองรักต่อไปแล้ว พี่เชื่อว่าความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับนะโมในอนาคตนะครับ ก็ขอให้น้องนะโมมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้สิ่งดีๆปกป้องคุ้มครองหนูตลอดไปก็และและขออย่าให้สิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับหนู ขอหนูตั้งใจเรียน แล้วก็เป็นเด็กดีของทุกคน พี่เชื่อว่านะโมเป็นที่รักของทุกคนและทุกคนก็ก็จะรักแล้วก็ติดตามนะโมตลอดไป แล้วก็ขอพี่ก็อยากช่วงนี้ก็โควิดระบาดหนักมากก็ขออยากให้นะโมรักษาสุขภาพและดูแลตัวเองดีๆก็ตอนนี้ก็นะโมก็กำลังเตรียมฝึกซ้อมเรื่องคอนเสิร์ตด้วยเนาะก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยก็ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสระวังตัวเองเพราะว่าถ้านะโมป่วยอะไรขึ้นมามันจะเสียเรื่องงานด้วยพี่ก็อยากพี่ก็จะคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนะโมแล้วก็ขอก็ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่จะคอย support นะโมตลอดไปเช่นกัน Love you นะนะโมรักกันนะโม